ทำเป้าหมายหรือประโยชน์หลักในการเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยเพื่ออะไร แต่ถ้าเพื่อ ประโยชน์ส่วนรวมเพื่อประโยชน์สาธารณะ
จบจากมหาลัยราชภัฏป.ตรีนะครับราชนครินทร์นะครับบริหารธุรกิจนะครับป.โทมหาลัยรามคำแหงตัวที่1บริหารธุรกิจ
ของพระอาจารย์
รอไปก่อนนะแป๊บนึง
ติดเด็ก
ได้ติดได้ไม่เป็นไร
วันนี้เก้าอี้มาเกินสักตัวหนึ่งนะครับถ้าให้ท่านอธิการนั่งอยู่ตรงกลางคนเดียว
ที่ได้มาเป็นศึกษานะครับแล้วก็มาต่อคนอื่นซึ่งจะเป็นตัวอย่างให้น้องเนาะต่อไปไม่แน่นะดูหน้าพี่ไว้นะครับรัฐมนตรีคนต่อไปเนาะ ดูนะครับ พี่ก็จะมา
ประชาสัมพันธ์อยู่ข้างนอกห้องแล้วก็ประชุมมาถ่ายหน่อยนะครับ กล้องให้พอถ่ายได้ครับภาพสวยหน่อย
ครับผม
สั่งมาสั่งรับด้วยหนึ่งสั่งด้วย
นะครับ หนึ่ง สอง สามเริ่มถ่าย
แสดงความคิดเห็นกันขออนุญาต ฮะเหมือนจะพูดธรรมะ อ๋อ